Hello everyone, welcome to English Teaching by Teacher Fern. Today learning is number. สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับ Teacher Fern นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะไปเจอกันในห้องเรียนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ปิดเรียนนาน คิดถึงโรงเรียน คิดถึง teacher กันบ้างหรือยัง ปีนี้เราจะเรียนวิชาภาษาอังกฤษด้วยกันนะคะ เราเคยเรียนด้วยกันแล้วตั้งแต่ช่วงอนุบาลนะคะ แล้วนี่ป สอง ปีนี้มาเจอกับ teacher อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเรียนแบบฝึกหัดสุดท้าย เราไปทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับตัวเลขกันก่อนนะคะ
One, one.
หนึ่ง
Two, two.
สอง
Three, three.
สาม
Four, four.
สี่
Five, five.
ห้า
Six, six.
หก
Seven, seven.
เจ็ด
Eight, eight.
แปด
Nine, nine.
เก้า
Ten, ten.
สิบ
Eleven, eleven.
สิบเอ็ด
Twelve, twelve.
สิบสอง
Thirteen, thirteen.
สิบสาม
Fourteen, fourteen.
สิบสี่
Fifteen, fifteen.
สิบห้า
Sixteenth, sixteenth.
สิบหก
Seventeen, seventeen.
สิบเจ็ด
Eighteen, eighteen.
สิบแปด
Nineteen, nineteen.
สิบเก้า
Twenty, twenty.
ยี่สิบ
โอเค หลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอทบทวนตัวเลขไปแล้วนะคะ ทีนี้มาดูนักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ แล้วก็นักเรียนก็ open your book page eight นะคะ นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปที่หน้า แปด นะคะ หน้า แปด นะคะ ทีนี้คำสั่งเขาบอกว่า circle the correct number ให้นักเรียนวงกลมรอบตัวเลขที่ถูกต้องนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างนี้เขาจะมีเด็กที่กำลังวงกลมไปตรงเลข เก้า ทำไมเขาถึงต้องต้องวงกลมไปที่เลข เก้า นักเรียนสังเกตตรงนี้นะคะ เขาจะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาบอกเราอยู่แล้ว ว่าในในสี่เหลี่ยมเนี้ยเราจะต้องวงกลมที่ตัวเลขไหนนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องจำหมายเลขจำภาษาอังกฤษตัวเลขให้ได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงยี่สิบ นะคะะทีนี้ตัวอย่างไปแล้ว ทีนี้มาดูของจริง ในข้อหนึ่งเขาจะมีเลข เจ็ด สิบเจ็ด สิบเก้า ภาษาอังกฤษก็จะเป็น seven seventeen nineteen นะคะ ทีนี้มาดูตัวภาษาอังกฤษ อันนี้ภาษาอังกฤษอ่านว่า seventeen หมายความว่า สิบเจ็ด เราก็ต้องวงกลมรอบหมายเลข สิบเจ็ด แบบนี้นะคะ นักเรียนก็ทำไล่ไล่ลงมาตั้งแต่ข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ไล่ลงมาเรื่อยๆเลย จนเสร็จนะคะอ่าโอเค เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้า แปด เสร็จแล้ว นักเรียนเปิดหน้าต่อไปเลยค่ะ next to page nine นะคะ ให้เปิดไปที่หน้า เก้า นะคะ หน้า เก้า เขาบอกว่า write the numbers and the missing words ให้นักเรียนเขียนตัวเลขที่มันสัมพันธ์กันกับคำนะคะ มาดูกันเลย เขามีตัวเลขมาให้ สิบเอ็ด แล้วก็เว้นไว้ตรงนี้ นักเรียนจะต้องเขียนคำภาษาอังกฤษที่หมายความว่า สิบเอ็ด ก็คือ eleven สิบเอ็ด ตรงไหนที่มีตัวเลขนักเรียนก็ไม่ต้องเขียนตัวเลข เขียนแต่คำศัพท์ภาษาอังกฤษ ส่วนตัวไหนที่มีภาษาอังกฤษมาให้แล้ว สิ่งที่นักเรียนต้องเขียนก็คือตัวเลขนะคะ ถ้านักเรียนจำตัวเลขไม่ได้ก็สามารถเปิด ย้อนกลับไปดูในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ ที่คุณครูจะลงคลิปทบทวนตัวเลขไว้ให้ ยังไงแล้วแบบฝึกหัดหน้านี้เป็นหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนทำแบบฝึกหัดให้เสร็จให้ครบทุกหน้านะคะ แล้วเจอกันที่ห้องเรียนนะคะเด็กๆ Goodbye see you again next week okay.